ภูเขาสวยดีไหม มีของโอทอปในไอเซเว่น จะให้จะให้ลองชิมดูว่าอร่อยไหม
เออเดี๋ยวเราไปลอง
แต่ไม่บอกนะว่าคืออะไร
คืออย่างอ่ะอยากลองอยากรู้
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเซเว่นแล้วจอด
โอเค
ไป
Wow.
จีจ้าจีจ้า เดี๋ยวเราจะผสม มะขามแช่บ๊วย อันนี้แช่พริก เอาไปยัง จีจ้าสาระ อะไร เอาสีส้มไหม นี่แหละ สีส้ม อืมอืมอันนี้นี่อันนี้ เนี่ย สีส้มอ่ะกระปุกเล็ก นี่นี่ อันนี้เหรอ ใช่ จีจ้ารสมะขามแซ่บพริก ว้าว ดูคนหน้าหน้างอได้มาแล้วจีจ้า กินแก้เครียด กินแก้เครียดค่ะ
นี่เราก็ได้มาแล้วจี๊ดจ๊าดจู๊ดจ๊าดกินเต็มที่ กินเต็มส้ม แกะไงวะเนี่ย อ๋อเอาอันนี้ออก เอา นี่แกะเงี้ย
ลอง
เราชิมก่อนนะครับแล้วค่อยมาอ่านสรรพคุณว่ามันมีอะไรบ้าง มันเป็นมะขามแช่พริก เปรี้ยวกินได้เหรอ ลองดูอืมอร่อยอ่ะ นี่สรรพคุณนะครับ มะขาม แซ่บพริกตาจี๊ดจ๊าด มะขามเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โห น้ำตาลสามเปอร์เซ็นต์เกลือบริโภค เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนหนึ่งเปอร์เซ็นต์พริกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีซองวัสดุกันชื้นมาให้ด้วย มีกล่องถูกต้องไหม มีวันที่ผลิต มีโรงงานผลิตมีผู้ผลิตมีผู้จำหน่าย มีเลขที่ อยู่ของผู้จำหน่ายมีบริษัท